ขั้นตอนทุกรายละเอียดล้วนมีความสำคัญต่อความรู้สึกของลูกค้า เช่น การพัฒนาเสียงของเครื่องยนต์และท่อไอเสีย ให้มีความสุขุมและดุดันเป็นเอกลักษณ์ และนี่ถือเป็น premium sport car ต้นแบบของโลก
เล็กแต่ทรงพลังกับ All New Fiesta EcoBoost Turbo
ประกันหลังการขายแบบครบวงจร นานสูงสุดถึง 5 ปี หรือ 140,000 กิโลเมตร โดยทีมงานฟอร์ดที่พร้อมดูแลทุกความต้องการของคุณอย่างเต็มที่ ภายใต้เครือข่าย ศูนย์บริการมาตรฐานฟอร์ดทั่วประเทศ โปรแกรมการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะ SSP มอบความอุ่นใจที่คุ้มค่าในราคาเบาๆ เพื่อให้รถคันโปรดของคุณพร้อมใช้งาน และคงสมรรถนะอยู่เสมอ ด้วยโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะ ราคาพิเศษ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นเบนท์ลีย์4ประตูที่ทรงพลังมากที่สุดตั้งแต่เบนท์ลีย์เคยมีมาค่ะ อัตราเร่งจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 4.3 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดของรถอยู่ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ จึงทำให้มีการยึดเกาะถนนและทรงตัวบนพื้นผิวถนนได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ทาทายังมีอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกที่ช่วยประหยัดคุ้มค่าและไปได้ไกลกว่ากับทาทาซีนอน Heavy Duty CNG Plus ใช้เครื่องยนต์ CNG 2.1 ลิตร โดยเป็นรถกระบะ CNG แท้ทั้งระบบ ที่ช่วยประหยัดเวลาเพิ่มความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ด้วยถังบรรจุก๊าซ 3 ถัง สามารถวิ่งเป็นระยะทางไกลกว่า 350 กิโลเมตร พร้อมน้ำหนักบรรทุกถึง 1 ตัน โดยไม่ทำให้เสียพื้นที่บรรทุก โดยการติดตั้งถังก๊าซไว้ใต้กระบะท้ายอีกด้วย
และอีกหนึ่งไฮไลท์กับรถกระบะทาทา กับทาทาซีนอนแม็ก CNG ที่คุณเต็ม max ทุกการขน พร้อมประหยัดสูงสุดด้วยเครื่องยนต์ CNG แท้ทั้งระบบ CNG Plus ใหม่ ที่บรรจุก๊าซได้ถึง 3 ถังไปได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร และได้รับการติดตั้งจากโรงงาน รายแรกและรายเดียวในไทย ที่ความคุ้มค่าประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาค่ะ
500 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดที่ 660 นิวตันเมตร ถือได้ว่าเป็นรถที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ และมีพละกำลังเหนือชั้น ตามแบบฉบับของเบนท์ลีย์ทุกประการ ระบบขับเคลื่อนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมโดดเด่นด้วยกระจังหน้าตาข่ายสีดำวาว และโลโก้เบนท์ลีย์แบบตัวอักษร B สีแดง ช่วยเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ ตามแบบฉบับของเบนท์ลีย์มาให้ท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้